โอเคครับ ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Top MasterGamer นะครับ ตอนนี้ผมปิดไมค์กับปิดไมค์เอ้ย ปิดไมค์กับปิดหูฟังอยู่ใน Discord นะครับ โอเค วันนี้นะครับผมจะมาให้ดูว่าผมทำอะไรบ้างในการลงคลิปหนึ่งของผมนะครับ ว่าผมทำอะไรบ้าง อ่า อย่างแรกเลยที่ผมพอ ตอนแรกผมอัดคลิปเสร็จแล้ว ตอนแรกที่ผมจะทำเลยก็คือ อย่างแรกที่ผมจะทำหลังอัดคลิปเสร็จก็คือเข้าไปใน มีสองโปรแกรมครับที่ผมใช้หลักๆก็คือ Adobe Premiere Pro แล้วก็ Photoshop ผมใช้อยู่สองโปรแกรมนะครับ มีแค่สองโปรแกรมในการลงคลิปของผม ถามว่า Adobe Premiere Pro ผมใช้ทำอะไรครับ ผมใช้อัปโหลดคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่านี่ ผมใช้อัปโหลดคลิปนะฮะ เนี่ยเวลาผมลงคลิปผมผมก็ทำอย่างนี้เลย นี่นะครับ เดี๋ยว อ่านี่อันนี้ อันนี้คือคลิปที่ผมถ่ายไว้เมื่อวานนะครับ ก็ดึงเข้าไปเลยใน Photoshop เอ้ย ดึงเข้าไปเลยใน Premiere Pro เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด Ctrl N นะครับ หน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมา แต่อันอันนี้ไม่ต้องไปตั้งตามผมนะ ผมตั้งมั่ว ส่วน Setting นี่ก็ตั้งตามผมได้เลยครับ อันนี้ก็ตั้งเป็น Custom นะฮะ อันนี้ตั้งเป็น Custom อันนี้ก็ Frame Rate นะครับ เอาเป็นแบบ หกสิบ เฟรมไปเลย เห็นชัดๆ ภาพสวยๆ ลื่นๆนะฮะ อันนี้ก็ตั้งตามผมได้นะครับ ผมก็ไปตั้งตาม หลักๆ คือตั้งอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วกดโอเคไป นี่เสร็จแล้วก็จะขึ้น layer มาครับ เสร็จแล้วให้เราดูเวลานะครับ อ่ะ ผมขอดูอันนี้ก่อน อันนี้ใช่ไหม โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top MasterGamer โอเค อันนี้อันแรกครับ ต่อไป อันนี้น่าจะอันที่สอง ปั๊บ ใช่ไหม ผมจะ test อย่างนี้ตลอดเลยนะ สั่นสะเทือนที่แรงกระทืบกำแพงโอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ใกล้ผ่านแล้วนะครับ โอเค
เอาตายหาไปแล้ว
เจอกัน ทุกคนครับ
ท็อปเกินไป
ผม โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไอ้ตัวแบบท้ายสุดเนี่ยมา อ่านี่เอาอันนี้มาฟึบวางไว้ ปั๊บ เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้อย่างนี้นะ ก็คือผม ผมทำอย่างนี้ตลอดนะครับ ผมจะ คือเข้าใจไหม ผมจะไม่อัดคลิปให้มันยาวๆเว้ย ผมจะตัด ผมจะ ผมจัดทีละคลิปอะเออ ก็คือแบบ อ่ะอย่างเช่นตรงนี้ อ่ะผมไม่อยากอัดแล้วผมกด เอฟ สี่ อ่าแล้วค่อยมาอัดใหม่ ก็เอาไออันที่อัดใหม่มามาวางไว้ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็กดหยุดอัดอีกทีแล้วก็มาอัดใหม่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนผมไม่ค่อยใช้อะไรพวกนี้นะ ผมใช้แค่ให้มันคลิปมันต่อกันเฉยๆ ผมไม่ค่อยแบบตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย ผมใช้แค่ให้คลิปมันต่อต่อกัน อ่ะ เนี่ย ก็แค่นี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วทำไงต่อ เดี๋ยวนะครับ เสร็จแล้วอ่ะผมกด Ctrl M Ctrl M เสร็จแล้วหน้านี้ก็จะขึ้นมาครับ อันนี้ปรับเป็นสองอย่างนี้ถูกแล้วนะครับ แล้วผมก็จะปรับเป็น YouTube Full เอช ดี นะครับ ผมผมก็ใช้อย่างนี้ประจำอ่ะอ่ะผมก็กด Export ไป แล้วก็รอมัน render ครับ สิบแปด นาที โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันใกล้โหลดเสร็จแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ผมกำลังอัปโหลด เออ ผมลืมบอกอะไรไป เวลาอัปโหลดตอนแรกนะครับ เวลามันอาจจะใช้น้อยๆแต่มันจะเพิ่ม <laughs> คือจะพูดยังไงดี อย่างเช่นเราอัปโหลดไปตอนแรกใช่ไหมครับ มันจะเป็น ยี่สิบ นาทีอ่ะสมมุตินะ ผมอัปโหลดไปตอนแรก ยี่สิบ นาที แต่เวลาเหมือนเหมือนคลิปมันยังแบบโฟกัสไม่เสร็จนะครับ มันก็จะเพิ่มเวลาขึ้นไปให้มันเป็นเวลาแบบนานขึ้นนิดนึง แล้วก็เกี่ยวกับคอมด้วยนะครับ ว่าคอมใครแรงคอมใครไม่แรงนะครับ แต่มันก็ไม่ มันก็มันก็ไม่ค่อยมีผลมากหรอก โอเค ตอนนี้คลิปก็อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับก็ปิดหน้าต่างนี้ไปเลย โอเค ตอนนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราเรามาจะใช้ Photoshop แล้ว อันแรก Adobe Premiere Pro คือผมใช้ตัดต่อคลิป ส่วน Photoshop ผมใช้ทำปกนะฮะ โอเค ปกคลิปผมก็นี่เลยครับ search เอาเลย search แล้วก็หารูปครับ หารูปเอา อ่า เอารูปไหนดี อืม เอารูปนี้แล้วกัน เนี่ยครับแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กด กดอันนี้เลย บันทึกรูปภาพเป็นครับ กดปุ๊บ กด save ปุ๊บ อ่า save ไม่ได้อ่าแสดงว่านี่ใช้ไม่ได้ละ หาอันใหม่ อืม เอาอันนั้นมือก็ได้ นี่อันนี้ก็ได้ไม่ใช่ อันนี้อันเดิมนี่หว่า เอาเอานี้แล้วกันนี่ เฮ้ยทำไมอันนี้มันเล็กๆผิดปกติวะ อืม เดี๋ยวขอรีแป๊บนะ โอเค อ่านี่อันนี้แหละ แต่มันไม่เล็กเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมขอหาก่อนแล้วกันนะครับ ขอหาสักครู่ อืม เอาอย่างนั้นเลยครับ นี่ผมเอาอย่างนี้ก็ได้นะ หาอันที่แบบเป๊ะๆหน่อย อันนี้แหละโอเค เฮ้ย อันนี้มันเล็กไป เอานี้ เอานี้เลยแล้วกัน อันนี้ กดบันทึกรูปภาพเป็นครับ กดเซฟไปตรงนี้ปุ๊บ โอเค เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วปิดหน้าต่างนี้ไป โอเคครับ เสร็จแล้วให้เราเปิด Photoshop ขึ้นมา รอสักครู่นะครับ จริงๆนะครับ ควร ถ้าเกิดผมตัดภาพปกติผมจะใช้ภาพแบบคัสตอมนะครับ ก็คือภาพแบบนอนอย่างเงี้ย มันจะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่เอาครับ ผมใช้อีกแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว ขอออกแล้วเข้ามาแป๊บนึง ผมจะใช้ภาพให้มันแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้มาก่อน โอเค โอเค เปิดโปรแกรมขึ้นมา ผมจะใช้ภาพให้มันพอดี ผมจะใช้ไอเขาเรียกว่าไงอ่ะ แบบ การคูณให้มันพอดีอ่ะ เออ นะครับ ก็ใช้อย่างนี้เลย การคูณแบบพอดีอย่างนี้เลยครับ ผมก็กดปุ๊บ มันแล้วแต่คนนะครับ แต่ผมชอบใช้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมจะใช้ภาพแนวตั้ง เพราะว่าภาพที่ผมโหลดมามันเป็นแนวตั้งครับ โอเค อ่านี่กดลากเข้ามา ปั๊บ เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณกดชิป กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาเลย นี่ มันก็จะเต็มนะฮะ นี่ โอเค โอเค นี่ย่อหน่อย โอเค โอเค อย่างนี้แหละ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กดตัวหนังสือ อันนี้ อันนี้ถ้าตัวหนังสือเล็กไปปรับได้นะครับ อ่า อย่างเช่นปรับเป็นห้าร้อย อ่ะ ผมใช้ห้าร้อย อ่ะ ปรับห้าร้อย นี่ แล้วก็เขียนไปครับ เดี๋ยว ผมมีกี่ part วะ มี โอเค มีสอง part นะครับ โอเค แล้วก็กด แล้วก็พิมพ์ไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อน อืม แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนไอเขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีตัวหนังสือ อ่า ผมจะใช้สีนี้เพราะว่าสีนี้มันดูแบบสว่างนะครับ มันดูแบบสวยดี แล้วก็สว่าง ถ้าสีอื่นมันดูแบบยังไงไม่รู้อะผมไม่ชอบ ผมชอบสีนี้มันดูแบบสว่างดี เห็นชัดนะ แล้วถ้าเกิดไม่พอนะครับ ให้คุณกดชิปแล้วก็ขยายได้นะครับ ถ้าเกิดมันยังใหญ่ไม่พอ นี่ แต่ผมรู้รู้สึกว่าสีตรงนี้มันไอ้นี่ไป เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนสี กดไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีแป๊บนึง อ่ะ พิมพ์ใหม่ครับ พิมพ์ไป P A R T เว้นวรรค โอเค พิมพ์เสร็จแล้วครับ กด กดเมาส์ขวานะครับ แล้วก็กดเมาส์ซ้าย แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ อืม อันนี้แล้วกัน โอเค ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เพื่อที่มัน เพื่อที่มันจะได้เห็นชัดๆนะฮะ โอเค อย่างนี้แหละ ปั๊บ เสร็จแล้วฮะ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ พอเรา อ่ะ สมมติผมทำแค่นี้ผมเสร็จแล้วอ่ะ แล้วก็กดไฟล์ครับ กดไปที่ Save As นะฮะ กดปุ๊บ สำหรับผมนะ สำหรับตัวผมนะ ผมจะใช้อีกแบบนึงก็คือกดอันนี้ แล้วก็เลือกไปที่ เจ็ค ครับ นี่คนนี้ แล้วก็กด ผมจะชอบใช้แบบเลขหนึ่ง เลขสอง อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันจำง่ายแล้วมันก็มองสั้นด้วย อ่ะ นี่ผมก็ปรับ จริงๆภาพนี้ปรับได้นะ ปรับเป็น low medium high แล้วก็ maximum นะครับ ผมเอาเป็น maximum เลยแบบสูงสุด อ่า ความชัด ความละเอียดอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ เสร็จแล้ว ผมทำภาคหนึ่งเสร็จแล้ว อ่ะ ผมจะทำ part สองต่อเลย ก็ ผมก็ลบครับ อ่า ลบ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าผมทำถูกหรือเปล่า แต่ผมจะ ผมชอบทำอย่างเงี้ย อ่ะ พิมพ์ไปเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ เปลี่ยนแค่เป็นเลขสอง อ่า เสร็จแล้วก็ใช้เหมือนเดิมครับ อืม เนี่ยผมทำจนมันชินอ่ะ อ่ะ กดโอเคไป กดอันนี้ ฟับ อ่า มันใหญ่ไม่พอครับ ปั๊บ อ่า อย่างนี้ กดติ๊ก โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวนะครับ โอเค อันนี้เอาไว้เลื่อน อ่า โอเค ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ นี่ เสร็จแล้วกด Save As เหมือนเดิม เช็ค แล้วก็พิมพ์เลขสอง เลขสองไป ปั๊บ maximum โอเค อันนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จไปแล้วหนึ่ง เสร็จไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือโหลดครับ อ่ะ อ่า นี่ พิมพ์ไป นี่ครับ กดสร้าง กดอัปโหลดปุ๊บ นี่ครับ กดเลือกไฟล์ ไฟล์ผมอยู่นี่ อยู่ที่ตัดต่อแล้ว อ่ะ ไฟล์ที่หนึ่งปุ๊บ ผมจะ ผมจะดองคลิปไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วผมจะลงวัน ผมจะทยอยลงวันละคลิปอะ อ่ะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลย ทยอยลงวันละคลิปอะ อ่ะ เดี๋ยว อ่า อันนี้ผมจำไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมขอฟังก่อนแป๊บนึง
เด็ก
โอเคครับผมก็กูแบนไอ้
กูเหมือน
ไม่เหมือนไว้เหี้ย
ก้าออก โอเค โอเค ผมจะตั้งไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เขียนไป ปั๊บ วงเล็บนะฮะ อ่า วงเล็บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ นี่ โอเคครับ Dead Air Dead Air มีตัวป่วน part หนึ่งนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ กดอัปโหลดรูปภาพเลย กด กดมาที่รูปภาพ กดอันที่หนึ่งครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ใส่ปกภาพแล้วกด อ่า กดอันนี้ ปึ๊บ จริงๆนะครับ ถ้าเกิดคุณเข้ามาตอนแรกคุณกดอันนี้นะครับ แล้วก็กดที่ขั้น กดอันเนี้ย ขั้นสูง การจำกัดอายุขั้นสูงนะฮะ กดมาแล้วก็กดไม่เหมือนเดิมนะฮะ โอเค แล้วก็กดไปปึ๊บ ปึ๊บ กดสาธารณะครับ เผยแพร่ โอเค แค่นี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับ สำหรับเดดด่าน Dead Air นะครับ โอเค ก็จะทยอยลงวันละคลิปแล้วกันนะครับ เอาเนี่ย ก็คลิปของผมก็มีไม่เยอะหรอก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สอนไปแล้วครับ สำหรับ Adobe Premiere Pro แล้วก็ Photoshop นะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ แล้วก็ สอนอัปโหลดคลิปไปด้วยนะครับ อ่ะ ใครอยากจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน part หน้า ครั้งหน้าอยากให้สอนอะไรก็บอกต่อได้นะครับ โอเค เจอกัน